อุ้ยใครเห็นละงูคักๆแล้วนี่เนาะ
งูขาวนั่นน่ะ
นี่จ้าละงูขาวอุ้ยเย้
นี่ทุกคนนี่เป็นหมูนี่อุ้ยกำลังออกเลย
นี่ ป๊าด
นี่
โอ้โห
เก็บก้อน
อุ้ยสองดอก
เก็บก้อนโอ้เป็นงามเลย
อืมคู่แฝด
นี่จ้ะ
อืม
หมูนึง
งามบักคัก
สี่ดอกงามๆจ้ะ
อืมเห็ดผึ้งขาลายจ้ะจนเน่าอืมอีกดอกหนึ่งจ้ะของว่าสี่เด้
มีนี่มองนี่อีกดอกนึงสอยเอาเอาเจ้าก่อน
อุ้ยชุกขาเจ้าเห็ดหยัง
เห็ดเห็ดผึ้งอะไรไม่รู้
โอ้ยฝุ่นอีกดอกหนึ่งตุ่มๆ
โอ้ยพอฝุ่นจนเน่าทุกคน
เห็ดแรงมือเดียวเนาะนี่พวกเขา
เนียนจ้ะ อันนี้เก็บมองนี่ก่อนเห็นปะ
อุ้ยสองดอก
บรรยากาศก็ครึ้มมากจ้ะวันนี้
แม่นครึ้มฝนฝุ่นอีกดอกหนึ่ง
ไปสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดจ้ะทุกคน
แม่นจ้ะ
พากันมาเลาะแต่เช้ากับบรรยากาศ
ฝุ่นฝุ่นอีกดอกหนึ่ง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แม่นจ้ะย้านฝนมาหัวต้องฟ้าว
ฟ้าว
ฟ้าวแล้วอุ้ยสองดอก
ไป
นี่ดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้ก็โอ้ดอกตุ่มๆงามๆจ้ะ
อวบอืมมาฟังพี่ทั้งตะกร้า
อ๋อก็เห็ดผึ้งคาราจ้ะช่วงนี้
แม่นจ้ะเห็ดเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดขาวเนาะ
เมียนจ้ะ
ไปเลาะกันต่ออีก
ลุยกันต่อจ้ะ
โอ้
แสดงว่าวันก่อนนี่
บ่เห็นเนาะดอกกำลังพอดีกำลังงามๆวันก่อนนี่น่าจะดอกจั่งซี้
ดอก เมียน <laughs>
บ่เห็นกันโอ้ยดอกนี่จ้ะดอกหนึ่ง
อวบๆเลยจ้ะ
แม่นจ้ะอื้อหือดอกนี้แฮ่งอวบ
งามๆจ้ะ
อืมดอกงามจ้ะ
สามดอกพุ่นล่ะดอกน้อยติดมานำ
แม่นอีกอีกดอกหนึ่งตุ่มๆ อุ้ยจ้ะอีกดอกนึง
มาแล้วมาแล้ว นี่ไงสองดอกข้างหน้าค่อย
นี่อีกดอกนึง เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
ใส่เจ้าเห็นอันไหน
นี่นี่ข้างหน้าเจ้าเหรอ
ดอกนึงที่ไหนสองดอกด้วยล่ะ
ไหนสองดอกเนาะ
นี่
โอ้มันมองอย่างนั้นเห็นดอกเดียว เออเออน้ำ โอ้ย
มาแล้วจ้ะเช้านี้
โอ้ยอีกดอกหนึ่ง
เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ใส่สาวอี อ๋ออ๋อเห็นละ อ่ะมุด ตรงนี้สองดอกจ้ะ
งามๆจ้ะ อืม
นี่นี่
อืม
บานบานอันนี้
แสดงว่าหมัวนี่มือนั่นน่าจะจุ่มๆสวยๆ อ๋อเห็นเห็น จุ่มงามอีกแล้วจ้ะ
สองดอกนะ
สองดอก
ดอกนี้แล้วลี่ เห็นบ่
ไป โอ้โหเอาใบใบปกหัวอีหลี แล้วบังโอ้โหแตกสวยจ้ะ มองเห็น
เต่าเอ๊ะ
อุ้ย
อีหยังนี
อุ้ยจ้ะ
่
เห็ดละโงกออก อุ้ยอย่างนี้
เก็บ
เก็บเก็บ งาม
ว่าแล้วเป็นละโงกแดง
งามแล้ว
กึ่งแดงกึ่งส้มเนาะ
เมียนจ้ะ ดอกคนหน่อยเนาะ
ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ บานแล้ว
น้ำถึงแล้ว
อืม
นี่อย่างนี้
เห็นแต่คนอื่นได้เนาะ
เมียนจ้ะบ่คิดว่าเจ้าของสิพ้อ
เห็นละโงกเดือนพฤศจิ
เมียนจ้ะ โอ
อืม้ หวานอยู่จ้ะ
อุ้ยไข่จ้ะอุ้ยไข่อีหยังนี่
เฮ้ย
อุ้ยไข่เห็ดละโงกคักๆแล้วนี่เนาะ
งูขาวนั่นน่ะ
นี่จ้ะละโงกขาวอุ้ย
เอ้า
พี่
หมานอีกแล้ว
พี่จ้ะหมานแล้วจ้า
เก็บเก็บ
โอ้ยที่นี่หน่อยแท้เนาะ เก็บใส่ไปแกงใส่กันเนาะ
จ้ะ
อืม เอาละโงกออกบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย ละโงกยังมาออกเดือนนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกใส่เพิ่นนี่นี่
ใช่
โอ้ย คือว่าพอตุ่มๆแท้เนาะ
อืม
เอาได้ละโงกเลี้ยงละโงกขาวแล้วจ้ะทุกคนบัดที่นี่
งูกสม
เอาละโงกส้ม นี่จ้ะ ละโงกอันนี้
นี่ก็ไข่พุ่น
โอ้ย
สามสามไข่
อุ้ยรักน้อง ไข่น้อยเพิ่น
พาเบิ่งดู
พาแม่น้ำมันก่อน อืมละงู
นกขาวจ้ะ
แม่นจ้ะ อืมดอกกิน สองดอกสองดอกเห็นปะ
บ่ อยู่ไส อ๋อ ดอกเบลเลอร์มองไม่เห็น ดอกนึงใกล้ๆกันจ้ะ ดอกแตกเนาะ
อ่าจ้ะ อือหือ บังบ่
ไปเลย
อีกดอกนึง
มันบานทางนี้
อือไม่กินตา อืมดอกนี้
และอีก หนึ่งดอกสุดท้ายตรงนี้
โอ้ตะมุตะมิ ตุ๊กตาลุมลุก อืม
ตะมุตะมิคือจังกัน
ตะมุตะมิอีหลี โอ้โห บังสามดอก อือหือ โอ้ดอกใหญ่มากเลย ขันบานนี่เต็มกระตานี่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อืมสองดอกนี่งามๆจ้ะ อืม อือหือปลอกหลุด อือหือน่าสนใจ อืม แอบคักแอบเนี่ย ยางเก็บเลย
ทางไหนทางไหน ขึ้นพุ่นพุ่นสองดอกแล้วก็ข้างในอีกสองดอกสาม พุ่น นี่ข้างหน้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามองเขาก็หนาว
เอาสิมุดทางนี้
อือปุ่นปุ่นไปปุ่นเอง
นั่นน่ะ เอาเก็บ
ตรงนี้มีสองดอกใช่ไหม
แมน ยางไปทางพุ่นก่อน ตัวนั้นจนล้มอ่ะ เห็นบ่ จะมุดไปเด้อ
นี่ใช่ไหม
แมน แล้วก็ไกลตะกร้า ดอกล้มมาเห็นบ่
อ๋อ น้ำน้ำหลบน้ำก่อน
มานี่อีกสองดอก มาได้บ่
เออออกก็ออกอยู่น้ำเนาะเจ้า อืม ได้ได้แต่ว่าขาเพิ่นน้อยเนาะ
มันจะออกแล้วนะ
เจอแบบอีกทีนึง
หาไม่เจอ
คันบ่เห็นดอกคันว่าบ่เอาเลย
ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
โอ้ อือหือแอบดีมาก นี่ทางไม้เถอะเอ๊ะด้านหลังฝั่งนู้น เห็นปะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ อือหือ จักได้บ่ได้เด้อดอกไม้นะเห็นปะ นางเพิ่นโดนเจาะ อืมปล่อยปะ นี่เอาดอกนี้ดีกว่า เอ๊ะมุด ดูหนุนข้างหน้า
ได้บ่
บ่รู้
เรื่องข่อยหมดแท้
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
อืม สองดอก
สองดอกจ้ะ โอ้ขา
อืม อืม อืม
ปักเลยนะ
แม่นจ้ะ อืมเห็ดผึ้งดำ
เนาะพึ่งดำอีดี
แม่น คือออกหน่อยแท้
เนาะบ่เป็นหมู่ หมู่อยู่ไส เอิ้นมาแม่
เอ็นหมู่เจ้ามาแหน่ เออ อืมสองดอกนี่นี่
เอ้านี่ใช่ไหม
ใช่ อืมเห็ดช็อกโกแลตออกจ้า
นี่ดอกนี้ทั้งนี้
ใช่
ทั้งพี่
สองดอก
อืม ตรงนี้สามดอก
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามอีกตามเคยจ้ะ
โอเค ดอกบานเลย
อืม อือหือ
เธอเห็นบ่ เพียเนี่ย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอะไร
วิ่ง วิ่ง ว้าว
ทำไมมีดอกเดียว
ทำไมมีดอกเดียวเอ้า
นี่ทุกคน
เอ้าบัดที่นี่ล่ะบัดที่นี่
บัตรที่นี่คืออะไร
บัดที่นี่คือหยัง
<laughs> คืออะไรได้ดอกเดียวเจ้านี่
ได้ดอกเดียวหาเราเด้อพี่น้องหาอีกใจ
ไม่เห็ดพึ่งขาลายเห็นไหมนะขนาดขนาดนู่นยางไปยางไป
ไหน ไหนอีกวะ ตาดีเถอะอ๋อ
ไม่ใช่ดอก
อุ้ย หาวบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว ใส่ อุ้ย เอาเฮ้ยนี่ไงอีกดอกนึงนู่นนู่น
ใช่ อืม เดี๋ยวเบาเฮียงเดี๋ยวเบาเฮียง เดี๋ยวเขาเจ้าสิได้ยิน อุ้ยสามดอกแล้วจ้าอุ้ย ดอกน้อย
ดอกน้อย นี่ทุกคนเข้าดง
นี่ ดู
นี่ยังเกาะ
ฉลายหน่อย
เอา
สามดอก
ไหนอีกดอกหนึ่ง
อืม โอ้แฝด
เอาดอกติดกันนะ
เนียน เพิ่นได้เต็มกระตาเพิ่นบ่ออกดอกใหญ่
เป็นบสมบูรณ์ซื้อ
เต็มแล้วนี่
เต็มแล้วทุกคน
เอาตาหน่อยมาเนาะบ่คิดว่าสิมาเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากก็หลังจะได้กิน
อันนี้ดอกเหลืองๆ ใกล้ตะกร้านั่นแหละ
ก็เห็นดอกนี้
นั่นน่ะดอกเล็กใกล้กันน่ะ โอ้ นู่นข้างหน้าอีกดอกนึงสวย <laughs> เดินไปข้างหน้านู่น
โอ้
เห็นบ่
โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางไหนอีก
ความเก็บนะครับ
โอ้น้ำ
คุณ
ยังไง
คุณโอ้
มืดแน่จังน้อยจ้ะทุกคน
อือหือ
งามๆเนาะ
งามจ้ะ
ฝุ่นอีกดอกนึงทั้งฝุ่น ยังไปยังไป นี่จ้ะ ทางพี่เสาเอ๊ะ ข้างๆมันเห็ดผึ้งอะไรนะ จักไหมแต่เราไม่เคยเก็บโอ้ยดอกนึงเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
โอ้
เจออีกแล้วจ้ะ สำหรับวันนี้พิกัดและไม้ที่เรามาก็เป็นป่าฝั่งอลงกรณ์นะสาวเอ๊ะ
แม่นจ้ะ
ก็หมานอยู่ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดผึ้งจ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้ง
สาวเอ๋ข้างทางอันนี้ นู่นอีกดอกนึงเห็นปะ
เอ้า โอ้โหพี่น้อง สิเอาหยังแซ่ล่ะบัดที่นี่ เอาตาหน่อยมาโพด
เห็นหมากอันนี้นึกว่า โอ้
ดอกเห็ด
<laughs> นึกว่าดอกเห็ดอีหลี
โอ้ยเนาะ เห็นไหม ของจริง อืม
เต็มแล้วทุกคน
เต็มล้นฝากถือไปฟังคนนั้นไหม
นี่จ้ะ
อืม
เอา
ไหนหุ่นทางนี้หุ่นอีก อืมอืมอืม
ปาดมองนี่
อืมหุ่นหลักอืมอืม
เอาทางนี้ก่อน
อะไรก่อน อืมขาก็แก๊บ
ทางหลัง ทางนี้ พุ่น นี่ป้าเต็มเลยตรงนี้
เออก็นั่นละ อุ้ย เดี๋ยวช่วยคอยขออย่างไรก็ โอ้ยเธอดูมันเน่า
เนาะ
พูดล่ะ
บูเสียดาย ในวันที่เอาตะกร้าใบเล็กมาเนาะ
เนียนจ้ะ
อันนี้เอาออกบางส่วนแล้วนะทุกคน
เอาออกแล้วใส่ถุงไว้แล้ว
ค่ารากไม้ ทางหน้าเสาเอเนาะสามดอก นี่ ใต้ใบไม้ดอกหนึ่งอะ ดอกไม้ใบไม้บังอะ นั่นน่ะ
อู้คุณดอกน้อยคุณหัวดำๆเห็นบ่ นั่นน่ะใบไม้บัง
บ่เห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ยังมาบ่
อันนี้น่าจะออกพร้อมกันกับเฮาหมู่นั้นอยู่เนาะเน่า
เน่าเบิด ไม่ได้มามุดทางนี้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ อืมย่างตามหาจนเมื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมค่ะ
พอมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่นแต่อู้ขาเพิ่นเน่าถูกฝน
อีกดอกนึง
เพิ่นบ่ใหญ่บ่งามคือจั่งอั่นช่วงเห็ดออกเนาะ
ใช่ เขาไม่สมบูรณ์
ดอก แม่นดอกน้อยๆจั่งใดบุนี่จ้ะ อืออันนี้ ขอโทษเด้ออันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่
<laughs> เอาละมาแล้ว
อืม จ้ะ
สาวอีกดอกนึง
หม้องนี้ ที่สุดมากๆเลย ทางนี้เป็นกองอยู่
จุ่มเลยบ่
ใช่
โอ้โห อุ้ยกับ
เป็นกองเป็นจุ่มเลย
ตากับความ นี่จ้ะ
โอ้
หมูนึง
งามบักคัก
สี่ดอกงามๆจ้ะ
ฝนสิตกบ่ อืม
นี่อุ้ย
อุ้ยนี่อีกดอกน้อยเห็นไหม
เห็นอยู่
ดอกเดียวกันบ่นี่
ไม่นี่เจ้าเขี่ยนี่ลมแล้ว
อ้าวเหรอ อืมดอกน้อย
เฮ็ดหยัง ใส่ ใส่บ่เห็น
มานี่มานี่มาใกล้ใกล้ใกล้ๆมือ
ว้าย
เก็บค่ะ นั่นขาขาวหัวขาว เอาดอกหลังดอกขาวหนานี่เด้อพี่น้อง
แตกค่ะ
แตก ดอกหัวบ่อันนี้ปานไหนเนาะบ่ใหญ่
แต่สีเพิ่นแม่น สีมันจั่งไหนเนาะ
สีจั่งไหนบุนี่เนาะ สีน้ำตาล นี่จ้ะ ดอกนึง
อ่ะ
อู้ เขาดงจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีแดดเนาะเพิ่นบ่ค่อยมีแดดก็เลยเป็นสีจั่งซี้จ้ะ ขาสั้น
ข้างหลัง
สองดอกค่ะ
โอ้แตก ดอกเพิ่นแตกเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นนี่นี่เห็ดผึ้งนี่แหละแต่ว่าเพิ่นแตก เบิ่งแต่อันนี้โลดท้องเพิ่น โอ้ยอิหยังนี่
เป็นแปลนเลยเนาะ
แม่นจ้ะ สองไข่นี่จ้ะ
เอา
โอ้ย
ดอกเดียว
เอา แม่น
มูอยู่ใส่เอิ้นมาแม่
โอ้จ้ะเห็ดผึ้งหวานออกจ้ะอันนี้อันนี้เพิ่นบ่ขมเด้อนี่
หวานนัว
แม่นจ้ะแซ่บอันนี้แกงแซ่บอีหลี ที่แรกสาวเอก็บ่เอาดอกเพราะว่าอันคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งขมดง
คมดง อืม โอ้
อุ้ย อุ้ยกำลังออก
ปาด
นี่ โอ้เพิ่น มันห้อยอันผู้ใดบ่มาเหยียบก่อนเอ้าเห็นอยู่นี่ดอกนึงอยู่พี่พี่ พี่ดอกเพิ่นแตกเด้อจ้ะ ดอกเพิ่นแตกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยากเนาะ
แม่น
อืมแซ่บเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้ ไม่ขม หวานจุ๊ยๆ นี่ล่ะ ดอกเพิ่นแตกๆ
หลังใบไม้นั่นดอกนึงใบไม้เนี่ยดูมือค่อย
นี่นะ
เออ พูนกระต่ายแล้วทุกคน
เต็มอีกแล้วจ้ะ
เก็บก้อน
อุ้ยสองดอก
เก็บก้อนเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
อีพ่ออีแม่ อุ้ย ขันอัน เก็บเห็ดที่เจ้าของอยากเก็บนี่
เละเละเละ
เดี๋ยวคุณอีกจ้า
นี่ทุกคนนี่เป็นหมู
ไหน
นี่โอ้ยกำลังออกเลยนี่
ป๊าด
นี่
โอ้โห อลังการ
นั่นหลุดหลุดมาเลยอ่ะ
อืม
ก็เป็นยังหรอก อันนั้นแม่นบ่นะในกอน
ใช่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นอัน เขาเอิ้นหยังก็ว่า เพิ่นบ่เป็นจูมอู้หัวหลุดเลยอัน เพิ่นอันเกิดมาเพิ่นก็บานเลยแหม มันไม่เป็นจูมเหมือนหน้าเห็ดนะ
ค่ะเพิ่นเน่าบ่บ่เน่า
มันน่ะ
โอ้เป็นงามเลย
อืมคู่แฝดจ้ะ
เขาขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เนียน
นี่
อืม
นี่ดอกใหญ่ข้างหน้าอีกสองดอกจ้าโอ้อันนี้
โอ้โหแมงกิน
แมงกิน
แมงกินแมงเจาะเอาขาเพิ่นละวะงามเนาะ
งามดีจ้ะ
เอาไปจั่งซี้ละกินไปกินมาอืมกินคือกินหัวเพิ่นกินคือหอม
อันนี้ก็กินดอก
โอ้โหดอกบวบ
ขา
โอ้ขาแดงจ้าเห็ดกอเนาะกอแดง
จ้ะ มาจ้ะสเอ
มาจ้า
สรุปผลงานของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดกันจ้ะ
จ้า
วันนี้
อุ้ยหมานจ้าเห็ดเพิงจ้าก็เป็นเห็ดเพิงรวมเนาะเห็ดเพิงขาลายส่วนมากแล้วก็เห็ดเพิงดงเห็ดเพิงเขาดง
เมียนจ้ะ จ้ะ
จังไหนฟังพี่เนาะเพราะว่ามันได้เต็มกระตาจนได้เซ็ตถุงจ้ะ
ข้างนี้ ใช่ นี่
เห็ดละงูกไอ้ส้มเห็ดละงูกไข่เห็ดละงูกขาวจ้ะแล้วก็
เห็ด
ล่าสุด
เห็ดแดงขาลาย
เห็ดเแม่นจ้ะเห็ดแดงขาลายแล้วก็เห็ดแดงดอกหนึ่งจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะทั้งในละงูก
จ้ะ หลากหลาย
ทั้งในหลากหลายจ้ะ
หลักๆเห็ดขาวก็เยอะเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดขาวก็หลายมื้อนี้เอากระตาหน่อยมาก็เลยบ่ได้กินเห็ดขาวจ้ะ
บอบอเก็บจ้ะจ้ะสำหรับวันนี้เอกนกขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ